สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ เส้นถนนบางนาตราดนะครับ ก็ อยู่ ตรง หน้าปั๊มแก๊ส ถ้าเกิดว่าเรามาเดินทางมาจากสี่แยกบางนานะครับ หันหน้าไปทางเซ็นทรัล ก็จะอยู่ก่อนถึงเซ็นทรัลนิดนึงนะครับ วันนี้ผมจะมาชิม หมูพวงนะครับ หมูพวงนี่ก็เป็น อาหารเรียกว่าขวัญใจของผมเลยนะครับ ผมก็ซื้อกินบ่อยมากเลย เวลาทำงานรีบๆนี่ก็ซื้อแล้วก็กินในรถนะครับ ราคาไม่แพงหมู10 บาท เนื้อ20 บาทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าร้านนี้ มันจะเด็ดยังไงบ้างนะครับนี่นะฮะ นี่หมูนะครับ10 บาทนี่เนื้อ20 บาท แล้วก็จะมีปลานะครับ นี่อันนี้ ลุงเทาเทาหนองคายเจ้าของร้าน นี่มีปลานะครับมีแจ่วแจ่วนี่ก็ แถมฟรีนะครับ แจ่วนี่รสชาติอร่อยมากข้าวเหนียวร้อนๆจิ้มนี่ สุดยอดมากนะครับ นี่แหนม นี่ลุงทำเองนะครับ ปลานี่ลุงบอกว่า ทำมาจากปลาเป็นนะฮะไม่ใช่ว่าปลาตายแช่เย็นมา คือปลานี่คือเป็นสดๆทุกตัว นี่ครับ ร้อนๆเลย ก็เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่า รสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาคุยกับลุงหน่อยว่า ลุงมาขายตรงนี้ได้ยังไงนะครับ เพราะว่าเพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับ คนที่ ไม่รู้จะทำอาชีพอะไรนะครับ ตกงานในช่วงนี้ช่วงโควิด ผมว่าอาชีพนี้ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ลงทุนไม่มากนะครับ แล้วก็ ค่าตอบแทนก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเราไปคุยกับลุงแล้วกันว่า มาขายตรงนี้ได้ยังไงนะครับ แล้วก็ วิถีชีวิตประจำวันลุงเป็นยังไงรายได้ลุงเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ร้อนๆเลย
ร้อนๆครับ
ลุงชื่ออะไรครับลุง ชื่อเล่นครับ
เขาครับชื่อเล่นนะครับ เขาหนองคายครับ
เทาหนองคายนี่ฉายา
จ้า ครับฉายาผมมาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ ตั้งแต่เริ่มขายของเลยครับ
ลุงขายได้วันเท่าไหร่ครับ
เมื่อก่อนวันละ20,000
ก่อนหน้าโควิด
กว่าบาทครับเดี๋ยวนี้ ไอ้หลังโควิดเนี่ยมาโควิดนี่ขาย ได้วันละ7-8 พันเนี่ยพี่ พูดตรงๆเลยจ้ะครับ
ก็ถือว่าโอเคนะ ตอนนี้ช่วงที่ขาย20,000นี่
ขายดีครับ
หมูวันละกิโลครับลุง
หมูวันละ20-30 โลครับ เนื้อวันละ10แหนมนี่ต่างหากปลาต่างหากครับมันคนละ
ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียววันละถุงครับ
ถุ
ถุงใหญ่นะ
งถังหนึ่งเหรอ
ถุง ไม่ใช่ถุงใหญ่เลยครับผมสั่งมาที่เดือนหนึ่ง
ถุงใหญ่เลยเหรออ๋อ
2 เดือนแสนกว่าบาทค่าข้าวเหนียวผม
ข้าวเหนียวเหรอ
ครับจ้า
โอ้โห
ไม่โกหกเขาผมขายของมานี่นานแล้ว
ยอดเลยครับ
คนรู้จักผมหมดแถวนี้ครับ
อยากให้ลุงแบบ
จ้าเข้าพเนจรเขาหนองคายรู้หมด
จะได้แบบ เป็นกำลังใจให้คนที่แบบตกงานบ้างอะไรเงี้ยบางคนแบบ
จ้า แต่ทุกวันนี้ไม่ได้แล้ว
ไม่รู้จะทำอะไรกินกันนะ
พี่ทุกวันนี้ไม่ได้แล้วจ้า
ก็ลุง ลูกลุงก็ขายใช่ไหมครับ
ทีนี้ผมไป
มีการ
ทำฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่อยู่บ้านเปลี่ยนกันขึ้นลงอ่ะเพราะตั้งแต่โควิดผมเลยเปลี่ยนแปลงอะไรบางทีก็ลูกชายกับลูกสะใภ้มาขายครับ
เอาเปลี่ยนกัน อ๋อ บางทีผมก็ซื้อดิบๆไปไงแล้วไปย่างเองก็มี
ถ้า ไม่ ได้หยุดครับขายตลอดแต่เปลี่ยนหน้าเฉยๆ
เปลี่ยน ขายตั้งแต่กี่โมงครับลุง
โอ้6 โมงกว่าๆนี่จ้ะ
อ๋อ
บางทีก็บ่าย 2ก็หมดแล้วครับก็เจ็บแล้วบางทีบ่าย 3ก็เจ็บแล้วครับ แต่ทุกวันนี้ลงของน้อยครับมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วจ้ะ
ลุง วันต้องตื่นกี่โมงครับเนี่ย
แต่ตื่นไปตลาดนี่ก็จะ เที่ยงคืนตี 1ตี 2 ตี 3แล้วแต่ผมตื่นครับ
ต้องเตรียม
ไม่แน่นอนจ้ะไปตลาดไม่แน่นอน
งั้นที่ผมกินนี่นะครับเอา หมู10ไม้ แล้วก็เอาเนื้อ3แหนม1
ผมก็ขายของอย่างนี้มานานแล้วคนรู้จักผมเยอะผมขายมาจะ30
ครับผม
ปีแล้วนะครับ
เข้าหนองคาย
เข้าหนองคายจ้า
<laughs> เอ้ยผมกินนี่นะครับลุง
แต่นี่โกนหัวนี่พ่อผมเสียไงผมเลยโกนหัว
อ๋อเหรอครับ โอเค
ไปงานศพพ่อเลยแบบนี้ครับ
เดี๋ยวผมกินนี่นะครับ
แต่ของผมนี่ใหม่ทุกวัน
ครับผม
จ้า
โอ้
ชิมดูได้เลย
ผมกินมา ลุงมานานแล้วอ่ะเป็น 10 ปีแล้ว
จ้า จ้า นี่อย่างแหนมเนี่ยผมก็ทำเองหมดอะไรผมทำเองหมดไม่ได้ของ
อ๋อแหนมก็ทำเองเหรอครับเนี่ย
ทำเองหมดทุกอย่างผมเป็นคนทำเองจ้า
อืม
ไม่ใช่ไปรับของตลาดของตลาดไม่มีอย่างนี้ใส่สี
โอเคครับ
จ้า
จัดมาเลยครับลุง
นี่ดูเลยแหนมเนี่ยมันธรรมชาติไง
ครับ
ครับไอ้เนี่ยแหนมตลาดเลยใส่สีแดงๆไงครับ เนื้อเขาก็ใส่สีด้วยหมูเขาก็ใส่สี ครับอันนี้ผมทำเองหมด
โอเค
หั่นเอง
ได้ครับเดี๋ยวลองชิมเลย
จ้า
เอาหมู10นะครับป่ะ แล้วก็ เนื้อ2แล้วก็แหนม1ครับ ข้าวเหนียว2
รับรองไม่เหนียวพี่ครับ
และแล้ว ก็ได้เวลา อันเป็นสมควรแล้วที่เราจะต้อง มาชิม หมูปิ้ง ของลุงเทาหนองคาย นี่นะครับ ขั้นแรก คือการเตรียมพร้อมก่อน ก็คือ จัดระเบียบข้าวเหนียวก่อน เตรียมพร้อมก่อน เนี่ย บางคนอาจจะ ทำเป็น เป็นปั้นๆก็แล้วแต่สะดวกนะครับ หลังจากที่เราเตรียมพร้อมแล้ว นี่ หมูก่อนเลย นี่ แทรกมันหน่อยๆ อร่อย รสชาติคือแบบพอดีมากครับ เดี๋ยวผมลอง จิ้มแจ่วดู แจ่วปลาร้า ปลาร้าหอมมาก เนี่ย แอมผักหน่อย ลองชิมเนื้อหน่อยครับ เอาเนื้อเปล่าๆกัน อร่อย เนื้อมันจะมีความหอม ความหมูนะครับแล้วก็
นี่เนื้อนี่ขายถูกที่สุดแล้วนะพี่เนี่ย
นะครับ
ครับ20 บาทในถูกที่สุดได้เยอะด้วย
อร่อยครับ
ครับของครับ
ผมไม่ซื้อ แบบ ดิบๆแบบที่ยังไม่ได้ย่างอ่ะ ที่20-30 ไม้ไปฝากพี่สาว เนี่ยจิ้มแจ่วหน่อย นี่ ผักหน่อย ชิมแหนมลุงนะครับ ลุงบอกว่า แหนมนี่ทำเอง นี่ไม่ใส่สีนะฮะ สีแบบธรรมชาติเลย ปึ๊บ มันเปรี้ยวกำลังดี ตามด้วยพริกหน่อย ดีมากครับ ที่กัดนะครับก็คือ จากสี่แยกบางนา หันหน้าไปทางเซ็นทรัลนะครับหันหน้าไปทางชลบุรี จะมี ปั๊มแก๊สอยู่ซ้ายมือ ลุงจะอยู่ก่อนถึงปั๊มแก๊สนิดนึง คือถ้าขับรถมาถึงปั๊มแก๊สเนี่ย คือเลยละ ให้ดูซ้ายมือไว้เลยจะมีควันๆอยู่ ลุงบอกว่าขายทุกวัน อาจจะสลับกับลูกชาย มาขาย ก็ ลุงก็อาจจะกลับบ้านไปทำไร่ทำนาบ้างสลับให้ลูกชายลูกเขย มาขายนะครับ แต่ว่าคือ บอกได้เลยว่ามันเด็ดมาก จะซื้อ แบบดิบๆสมมติเราจะไปต่างจังหวัดซื้อแบบที่ลุงเสียบไม้แล้วแล้วก็เราไปย่างเองก็ได้นะครับผมก็ซื้อเป็นอย่างนั้นเป็นประจำเลย เนื้อนี่เด็ดมาก พริกหน่อย เยี่ยมมาก ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่อง Big Boss Channel ด้วยนะ เดี๋ยวต่อไปก็จะมี Instagram เพิ่มตามมา คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะ พาไปชิมที่ร้านไหนก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ ช่วงนี้ผมก็จะทำคลิปที่เป็นร้านอาหาร ขวัญใจผู้ใช้แรงงานราคาถูกราคาไม่แพง ได้ปริมาณเยอะเรียกว่า มีเงินน้อยๆแล้วก็อิ่มได้นะครับแล้วก็อร่อยด้วยนะครับก็ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ